อ๋อแฟนคลับ Nat เองนะครับที่บอกไม่ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้องๆเขาร้องแทนก็ได้ ใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะครับเพลงนี้นะครับไม่มีพรุ่งนี้ครับ ร้อนมากเลยครับมีใครมีทิชชู่ให้ยืมหน่อยไหมครับ กันเองมากวันนี้ ได้นะครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ ขึ้นท่อนแรกได้พร้อมกันนะครับ
ทุกวินาทีที่มีอยู่ ทุกๆนาทีที่อยู่เคียงข้างกันฉันและเธอทุกวินาทีฉันรู้อยู่
ร้อนร้อน
ทุกๆนาทีต่างมีความสำคัญจะทำตอนนี้ ดีๆตราบที่เรายังคงมีกันจะไม่มัวฝันไปแสนไกล ขอดูแลแค่นาทีนี้จนสุดใจ ไม่มีพรุ่งนี้
เยี่ยมมาก
ปล่อยวันพรุ่งนี้ ให้ฟ้านำทางต่อไป หน้าที่ของฉัน แค่เพียงรักเธอวันนี้ทั้งหัวใจ จะทำเวลาเท่าที่มี ให้เป็นความทรงจำจากวันนี้ ถึงจนตาย
ใครที่น่าสบตาด้วยไม่ต้องหลบตาก็ได้นะครับ
แค่ฉันยังกุมมือเธออยู่ แค่ฉันมีเธอให้กอดนอนทุกคืนก็ดีใจและแม้วันใดฉันไม่ตื่น โอ้ ฉันก็ไม่มีสักสิ่งใดให้เสียใจจะทำตอนนี้ ดีๆเราที่เรายังคงมีกันจะไม่มัวฝันไปแสนไกล ขอดูแลแค่นาทีนี้จนสุดใจ ไม่มีพรุ่งนี้ รักเราจะมีเพียงวันนี้รออยู่ปล่อยวันพรุ่งนี้ ให้ฟ้านำทางต่อไป หน้าที่ของฉันแค่เพียงรักเธอวันนี้ทั้งหัวใจ จะทำเวลาเท่าที่มี ให้เป็นความทรงจำจ วันนี้ ถึงจนตาย Oh no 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 no. ต่อไปใครร้องได้ช่วยร้องดังๆนะครับ หน้าที่ของฉัน น่ารักมาก ทำเวลาเท่าที่มี ให้เป็นความทรงจำจากวันนี้ เมื่อพรุ่งนี้ และเราจะมีเพียงวันนี้รออยู่ปล่อยวันพรุ่งนี้ ให้ฟ้านำทางต่อไป หน้าที่ของฉัน แค่เพียงรักเธอวันนี้ ทั้งหัวใจ จะทำเวลาเท่าที่มี ให้เป็นความทรงจำจากวันนี้ ถึงจน วันตาย
ครับ และนี่คือนะคุณ Nat สุญญากรนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันอีกแล้ว
สวัสดีครับนัทครับนะฮะ นะฮะเราเจอกันเป็นเหมือนอยู่ครอบครัวเดียวกัน
ใช่ช่วงนี้เจอกันบ่อยมาก
อยู่บ้านเดียวกันนะครับ
ครับผม
นี่คือ The Winner นะครับในซีซั่นที่ 4 นะครับกับปฏิบัติการล่าฝัน
ครับ
True Academy Fantasia นะฮะ
ครับวันนี้อบอุ่นมากเลยนะเนี่ย
นี่ ใช่ไหม
ได้ลงไปแบบว่าเจอกันใกล้ชิดมากนะครับ
นะครับผมเห็นนั้นเดินลงไปทักทายน้องๆด้วยใช่ไหมฮะ
เหมือนสสพบปะประชาชน
ทักทายดีมากรู้สึกนี่ขอกระดาษทิชชู่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
น้องคนไหนให้มา
คน
น้องคนไหนเอาน้องคนนี้
นี้ ชื่ออะไรนะครับ
พี่สองก็ร้อนเหมือนกันน่ะขอกระดาษทิชชู่บ้างได้ไหมล่ะโอ้
นี่ไงแฟนคลับสองอยู่ข้างหน้าเลย
ยังดีนะที่มีเนี่ยถ้าไม่มีพี่เขินเลยนะครับเนี่ย
ทำไมมีมาเป็นแบบว่าเป็นห่อใหญ่ๆเลยล่ะครับ
ขอบคุณมากเลย
อ๋อเตรียมไว้อะครับน่ารักจังเลย
วันนี้หนูเพิ่งเช็ดปากเสร็จนะฮะก็เลยพกไปสองนะฮะขอบคุณมากๆเลยทีเดียวเป็นมุกตลกนะฮะ
ครับผม
เป็นไงบ้างนะครับผมนั้นเรานี่คือที่สุดท้ายแล้ว
อยู่ที่สุดท้ายแล้วใช่ครับ
นะกับ True Music Party นะครับ
ก็มาเจอกันหลายงานกันอ๋อเดี๋ยวก่อนนะครับก่อนอื่นนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้วงดนตรีด้วยครับเล่นมาหลายงานมากนะครับพี่ๆทุกคนข้างหลัง
ใช่แล้วใช่แล้วนะครับผม Brand of Fame นะครับ นี่นะฮะเป็นพี่ๆนักดนตรีที่อารมณ์ดีมากๆนะฮะ <laughs> อ่ะนะครับพูดถึงซิงเกิลที่เพิ่งร้องไปสักครู่นี้เลย
ครับ ก็วันนี้เอามาร้องให้ฟังทั้งสองซิงเกิลเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไม่มีพรุ่งนี้หรือซิงเกิลล่าสุดนาทีแยกแมนซึ่ง
ครับผม
ว่าหลายๆคนคงเคยฟังแล้วล่ะเพราะเมื่อกี้เห็นข้างหน้าร้องเพลงได้ด้วยนะครับดีใจมากนะครับแล้วก็
ดีมากดีมาก
มี MV แล้วเปิดที่ True Music บ่อยด้วยนะครับใครชอบก็ฝากขอกันเข้าไปเรื่อยๆได้นะครับ
ใช่แล้วนะครับ ได้เลยได้เลย
แล้วก็
ยินดีมาก
ยังไงครับใครอยากติดตามข่าวสาร Nat ก็เข้าไปที่ Facebook ก็ได้นะครับง่ายๆนะครับ Nat อัปเดตเองตลอดเวลานะครับ facebook.com
com/nat.sakdathorn เลยนะครับ แล้วก็จะมีลิงก์ไปเว็บแฟนคลับไป
นะ
Twitter ด้วยครับ
รับรองว่าได้คุยกับ Nat ตัวจริงๆไม่ใช่ตัวปลอม
ตัวจริงตัวจริง
ตัวจริงนะฮะเพราะว่า
จะมีตัวปลอมอยู่ใน Facebook ด้วยครับแต่ว่าอันนี้ตัวจริงครับ
มี เพราะว่าบางทีน้องๆแฟนคลับชอบถามมาว่านี่พี่ Nat ตัวจริงหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ตัวจริงครับ
นะครับวันนี้มีการประกวดด้วยนะครับ
เหรอครับ
นะฮะ Honda New Scoopy i True Music Party Contest ในฐานะที่
เมื่อกี้เห็นมี6วงใช่ป่ะครับ
ใช่ในฐานะที่ Nat เนี่ยนะฮะได้ผ่านการประกวดร้องเพลงมาก่อนและทำตามความฝันในการอยากเป็นนักร้องมาต้องถือว่าประสบความสำเร็จมากเลยทีเดียว
ครับ
นะฮะอยาก
ไม่ขนาดนั้น
โอ้ยไม่คือต้องบอกว่าใครที่ได้ไปดูภาพยนตร์แล้วหรือว่าใครที่ดูวันที่คุณออกรายการ
อ่ะ
Tonight Show วันนั้นกับ
อ๋อครับครับ
อาต๋อยไตรภพนะผมต้องบอกเลยว่าความฝันของคุณนั้นแบบคุณก้าวแรกออกมาที่แบบทำให้ผมเนี่ยรู้สึกประทับใจมากๆ
ทุกคนถ้าจะทำตามฝันมันก็ต้องแลกอะไรสักอย่างแหละครับ
นะครับผมนะฮะแต่ถ้าผมคิดว่าถ้าผมมีเหมือนคุณเนี่ยนะผมคงทำงานที่บ้านดีกว่า
เอาสักอย่าง
นะฮะ
อย่าทำให้นัดลังเลเถอะครับ
นะอ่ะในฐานะที่คุณก็เล่าฝันเหมือนกันอยากให้กำลังใจน้องๆทั้งที่ประกวดในวันนี้แล้วก็ที่อยากจะเป็นนักร้องด้วย
ครับ มีใครประกวดบ้างครับอยู่ไหนแล้วนะ
อยู่ไหน
ไปกันหมดแล้วนะครับคนที่ประกวดอ๋อ
น่าจะ standby อยู่ข้างหลังอยู่ standby อยู่ด้านหลัง
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันนะครับที่ประกวดจริงแล้ว การที่ได้มาทำเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะว่า บางทีเรามีความฝันแต่ถ้าเราไม่เริ่มทำอะไรสักอย่างยังไงก็ไม่มีทางไปถึงฝันแน่นอนมันถึงมีคำว่านักล่าฝันนะครับมันต้องมีคำว่าล่าด้วย
ครับ ครับครับ
ไม่งั้นก็จะไม่มีทางที่ฝันจะเป็นจริงครับยังไงก็แสดงความยินดีกับทุกคนล่วงหน้าที่ได้เริ่มล่ามันแล้ว
ครับผม
คืออาจจะเส้นทางแต่อาจจะยังไกลเหลืออีกไกลไม่เท่ากันแต่ยังไงก็ขอสู้ๆไปครับขอบคุณครับ
นะครับผมขอบคุณ Nat มากครับผมขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากครับ
นี่
ไว้เจอกันครับ
ครับผมนะฮะ นี่คือ The Winner ในซีซั่นที่ 4 นะครับคุณ Nat ศักดาธรโอ้โหเพลงเพราะมากๆเลยนะฮะเอาอีกไหม